สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน แขกต่างบ้านต่างเมืองมาเชียงใหม่ก็จะต้องนึกถึงดอยสุเทพซึ่งมีพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ตั้งตระหง่านอยู่บนดอยที่หั่น แต่ก็มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่า พระธาตุดอยสุเทพสร้างเมื่อใดแล้วใครเป็นคนสร้าง วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ผมจะเล่าที่มาของพระธาตุดอยสุเทพ ให้ท่านฟัง เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ พญากือนาเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ กับพระมหาสุมณเถระได้ทำพิธีส่งน้ำพระธาตุที่วัดบุพาราม ขณะที่ส่งน้ำอยู่หั้นพระธาตุก็แสดงปาฏิหาริย์เปล่งรัศมีต่างๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นวัตถุต่างๆ บางครั้งเป็นเงินบางครั้งเป็นทอง เป็นไม้แล้วก็กลายเป็นดินเป็นแก้วก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ แล้วก็แตกออกเป็นสองส่วนอยู่ในพระอบทองคำที่หั้น พระมหาสมณะเจ้าเถระกับพญากือนาก็มาปรึกษากันว่า จะหาสถานที่สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมธาตุส่วนที่แตกออกมา วันต่อมาก็นำหมู่เสนาอมาตย์ทำพิธี นำเอาพระธาตุขึ้นหลังจ้างเผือก แล้วก็ปากันอธิษฐานว่า หากจ้างไปหยุดอยู่ที่ใดก็จะสร้างพระเจดีย์บรรจุพระธาตุอยู่ที่หั้น หลังจากประโคมดนตรีแต่สัง จ้างก็แผดเสียงฮ้องขึ้นสามครั้งแล้วก็บายหน้าออกจากประตูเวียงเจียงใหม่ มุ่งไปยังดอยสุเทพ แล้วก็ไปหยุดยังดอยลูกหนึ่ง พญากือนาก็จะเจิญพระธาตุลงจากหลังจ้าง จ้างก็เคลื่อนที่ไปแหมที่หนึ่ง โดยที่จ้างหยุดท่านเขาเลยฮ้องว่าดอยจ้างนูน มาจนถึงปัจจุบัน จ้างก็เดินหน้าต่อไปถึงที่หนึ่งจ้างก็หยุดแห่งครั้งหนึ่ง พญากือนาจะอัญเชิญพระธาตุลงจากหลังจ้าง จ้างก็ลุกเตียวไปแห่ง สถานที่หั่นเขาเลยฮ้องว่าดอยงาม จ้างเตียวไปต่อจนถึงบนยอดดอยก็แผดเสียงฮ้องขึ้นสามครั้ง แล้วก็เดินวนอยู่สามรอบ พญากือนากับพระมหาสมณะเถระ พร้อมเสนาอมาตย์ทั้งหลายก็คุกเข่าปากันสาธุการโดยทั่วหน้า จากนั้นเขาตั้งหลายก็อัญเชิญพระธาตุลงจากหลังจ้าง พอพระธาตุพ้นจากหลังจ้าง จ้างเผือกตัวนั้นก็สิ้นลมหายใจตายไปที่หัน ต่อมาพญากือนาก็ฮื้อขุดดอยลึกแปดศอกกว้างเจ็ดศอก เอาหินมาวางตับเป็นหีบใบใหญ่ แล้วเอาพระธาตุวางไว้ในที่กลางใจหีบแห่งนั้น จนแน่นหนาแล้ว ก็แปลงสถูปสูงขึ้นมาห้าวาควบเอาไว้ กลายเป็นพระธาตุดอยสุเทพมาจนถึงปัจจุบัน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่คือการสร้างพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งมีในตำนานเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวของคนเมืองเฮายังมีแหมนักหลายเรื่องหลายราวครับ ผมคงจะได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ฟัง ได้ฮู้ในตำนานของเมืองของเฮาในครั้งต่อๆไป ก่อนจากกันในวันนี้ผมขอฝากคำบักเก่าเอาไว้ว่า ใครมีเงินมีคำคือมันคิดมันสร้าง ใครฮื้อเปิ้นอวดอ้างฮื้อมันฮักษาศีลกิจตาน วันนี้ผมหนานวาดขอวาดวางลงเต้าอี้เต้านี้แล สวัสดีครับ